สวัสดีค่ะ ดูดวงอาจารย์บีนะคะ มาเปิดดวงให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าดวงของคนแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ไม่รอเลยนะคะ การงานค่ะ การงานคนที่เกิดวันอาทิตย์และการเงินเนี่ย บอกเลยว่าการงานมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เติบโตนะคะ ได้มีการขยับขยาย หรือมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนงานนะคะแต่ให้ระวังด้วยนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือคนที่อยู่ในองค์กรที่ต้องทำงานร่วมกับหลายๆคน ให้ระวังการโดนโกง โดนหักหลังนะคะ โดนชักดาบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะลงทุนทำอะไรต้องดูให้ดี ระวังโดนโกง แต่ในเรื่องของทางการเงินและการงานถือว่าไปได้สวย มีโอกาสเติบโต แต่ให้ระวังเรื่องเดียวคือคนที่ไม่น่าไว้ใจหรือไม่ซื่อสัตย์กับเรา ดังนั้นจะต้องคุมงานด้วยตัวเองนะคะ อย่าปล่อยผ่านหรือไว้ใจคนอื่นมากเกินไปนะคะ ส่วนการงานการเงินไปแล้วนะคะ อ่า ต่อมาในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตาความเครียดไมเกรนนะคะ ดวงตาเพราะว่าอย่างเช่นไมเกรนขึ้นดวงตามี มีปัญหาหรือมีผลนะคะ หรือถ้าดวงตาปวดเมื่อยล้าก็ทำให้ปวดหัวได้เนี่ยค่ะ มันจะเชื่อมโยงกัน และรวมไปถึงในเรื่องของระบบกระดูกสันหลังนะคะ ให้ระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีอาการบ่งโรคขึ้นมานะคะ หรือปวดหรือมีภาวะเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังเกิดขึ้น แล้วก็ระบบย่อยอาหารให้ระมัดระวังในเรื่องการรับประทาน ให้หันกลับไปทานเกี่ยวกับ เอ่อ พืชผักที่ย่อยง่ายด้วยนะคะ มันจะได้ช่วยระบบย่อย ให้ระมัดระวังการเจอสารพิษปนเปื้อนนะคะ หรือการแพ้เคมีต่างๆ อันนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรัก ใครที่นะคะ กำลังอยากจะสานสัมพันธ์กับใครมีเกณฑ์ดีนะคะ และความสัมพันธ์คนที่มีคู่อยู่แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ดี คุณจะสามารถ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณจะสามารถ เอ่อ control ทุกอย่างได้ดีอยู่นะคะ ไม่ได้ไปควบคุม แต่เป็นการ control หรือรักษาสถานการณ์ให้ความรักเอาตัวรอดได้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควร เป็นไปในทิศทางที่คุณคาดคิดเอาไว้ ความรักถือว่าโอเค ใครที่กำลังจะคบกับใครหรือสานสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ความสัมพันธ์จะคืบหน้าและพัฒนา ต่อไป ต่อมาในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เอ่อ ต้น ต้นปีเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่พอหลังจากนี้ สาม เดือนไปแล้วเนี่ย อย่างเช่น เอ่อ มีนานะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ จะมีเกณฑ์อุบัติเหตุ แต่คุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ได้ถึงขั้นชีวิต อาจจะเป็นการเฉี่ยวชนได้รับบาดเจ็บนะคะ หรือรถอาจจะมีปัญหา แต่ทุกอย่างทั้งมวลเกิดจากอารมณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ใครชวนแข่งท้าทายบนท้องถนนอย่าไปสนใจค่ะ ปล่อยวางเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปนะคะ ต่อมาถ้าทั้งปีเนี่ยมีอะไรอยากจะเตือนบอกเลยว่า การงานหรือสิ่งที่คุณคิดกำลังจะทำหรือการมันจะเติบโตเนี่ยบอกเลยว่ามันดีมาก คุณวางแผนอะไรไว้แล้วนะคะ ให้ทำตามเป้าหมายเลยนะคะ วางแผนให้ดีแต่อย่างหนึ่งอย่าไว้ใจคนเช่นเดิมนะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจมากขึ้น และมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน ใครที่เป็นพนักงานลูกจ้างนะคะ หรือทำราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ก็จะมีโอกาสและช่องทางที่จะขยับขยาย ในด้านของสายอาชีพของคุณ หรือทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น มีรายได้มากกว่าหนึ่งทางแน่นอนนะคะ ส่วนการเงินขึ้นดีมาก ระวังเรื่องเดียว อย่าไว้ใจใครมากเกินไปจนทำให้คุณโดนหลอกเรื่องการเงินนะคะ อันนี้ก็จบสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ยังไงดูดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ